เมื่อช่วงสามทุ่มกว่านะ ผมมีไลฟ์สดนะครับ ทั้งหมดสามช่องนะครับ ช่อง YouTube TikTok และเพจ และมีน้องอยู่ท่านหนึ่งนะนะครับตอนแรกคิดว่าเป็นผู้ชายด้วยซ้ำนะแต่พอคุยกันแล้วเนี่ยเป็นผู้หญิงนะฮะที่เข้ามาในเม้นต์ในไลฟ์สดนะครับในช่อง TikTok แล้วพี่บอกว่า ให้น้องเลิกทำอาชีพนี้ซะนะ น้องเขาทำงานอาชีพนี้เป็นคนทวงหนี้ในแอปเถื่อนนะ แอปฉับไว มงคล เค เค นะครับซึ่งทุกคนทั่วประเทศเขาทราบดี น้องผู้หญิงคนนี้นะครับ ทำงานได้วันละสามร้อยห้าสิบบาท ยังไม่รวมค่าคอม โบนัสในการทวงหนี้ นะ แล้วมาให้เหตุผลพี่ว่าถ้าหนูไม่ทำอาชีพนี้ แล้วหนูจะทำอาชีพอะไร หนูต้องเลี้ยงลูกเล็กอีกสองคน ตอนนั้นที่คุยไลฟ์สด ก็ขึ้นไลฟ์กับผมด้วยนะ นะครับในช่อง TikTok นะ นะฮะลูกเล็กสองคนกำลังร้องอยู่เลยอะ ผมถามย้อนกลับคืนไปแล้ว อาชีพอื่นในประเทศไทยเนี่ยมันมีเยอะนะ แล้วหนูไปทำอาชีพนี้ หนูบอกว่าหนูอะ ไม่ใช่มิจฉาชีพหนูแค่ทำงานทวงหนี้ แต่พี่จะบอกหนูไว้นะ ว่าหนูเนี่ย กำลังจะติดคุกแล้ว แล้วลูกเล็กอีกสองคนเนี่ยใครจะดู ถ้าหนูยังไม่เปลี่ยนอาชีพ หนูบอกว่าหนูเป็นคนแค่ทวงหนี้เท่านั้น ไม่ใช่ฮะ ถ้าพี่บอกว่า พี่ให้หนูมาดูต้นทางแล้วพี่จะปล้นทองปล้นธนาคาร หนูบอกว่าหนูไม่ผิด ไม่ใช่แล้ว หนูผิดด้วย เหมือนกันหนูต้องโดนจับด้วยโดนดำเนินคดีด้วย มันก็เปรียบเสมือนว่าหนูทำงานในแอปเงินกู้เถื่อน ในทุนจีน นะ หนูเป็นคนแค่ทวงหนี้หนูไม่ผิดอะไรหนูผิดอะไรหนูผิดอะไรเถียง อย่าเถียงพี่น้อง หนูว่าจะโดนจับ หนูกำลังจะโดนจับเชื่อไหม หนูเข้ามาคุยกับพี่ใน TikTok เนี่ย ไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่ นะก็แล้วแต่เลย หนูโดนแน่นะครับเพราะมันตามได้ ทุกๆคนมันมี Gmail มีอีเมล มีชื่อ มีเบอร์โทรมันตามได้หมด ระวังไว้ พี่เตือนไว้ก่อน หนูได้วันละสามร้อยห้าสิบ พี่ก็บอกอยู่ว่าพี่มีงานให้ทำวันละสามร้อยห้าสิบบาท คูณสามสิบ หนึ่งหมื่นห้าร้อย พี่มีงานรีสอร์ทให้หนูทำ ถ้าหนูสนใจหนูทักแชทมาไปทำงานรีสอร์ทหนูบอกว่า หนูต้องเลี้ยงลูกเอาลูกไปเลี้ยงที่นู่นไป มีรีสอร์ทอยู่ ให้ทำงาน นะครับให้ทำงาน ได้เงินวันละสามร้อยห้าสิบบาทด้วย อย่ามาทำแบบนี้ แล้วอย่าเถียงด้วย ว่าหนูผิดอะไรที่หนูไปทำแบบนี้ แต่หนูเนี่ยแหละกำลังจะโดนจับ พี่เตือนไว้ก่อน ทักแชทส่วนตัวมา วันละสามร้อยห้าสิบใช่ไหม หนึ่งเดือนมันหนึ่งหมื่นห้าร้อย ทักแชทมาแล้วหนูจะได้งานทำเป็นงานที่สุจริตด้วยสามารถเลี้ยงลูกได้ด้วยแล้วถ้าหนูโดนจับไปเนี่ย ลูกจะอยู่กับใคร